สดีค่ะ
สวัสดีจ้าน่า
สวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าว ว่าเพิ่น น่าไปได้ตัวเลขมาติงวดที่ผ่านมา
แมน
เพิ่นถูกมาจากงวดแล้วน่ะ
ถูกมาสองงวดแล้วเด้
ถูกมาสองงวดแล้ว
แมน
เป็นเลขแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่า เอามาแต่ไส่
บ เพิ่นบ่บอกว่าเลขมาแต่ไสเพิ่นว่า ถ้าเลขถือก็ซื้อเอาโลดว่าซั่นแล้วก็อย่าถามที่มาเพิ่นว่า
เพิ่นเขียนเลขให้เพิ่นบอกแล้วก็ให้พากันเขียนเอาแล้วก็
แมน แมน
บ่ต้องสอบ่ต้องถามว่ามาจั่ง่ได
บ ถ้าเลขมันเข้าแล้วนี่พากันซื้อเอาโลดว่าซั่น
เพิ่นบอกมาแม่นบ่ค่ะ
แมน
แต่ว่าบุญนานี่แห่งฮู้คันสมมุติว่างวดเลขออกปึ๊บ คือไปหาเพิ่นก็ได้โลดไปเอาได้โลด
ได้โลดได้โลด
แต่เพิ่นแห่งบ่ให้บอกเพิ่นบ่บอกสถานที่
แมน บ่
ก็เลยได้ ตั้งชื่อว่าเป็นเลขลับมีที่มาเนาะ
แม่นเพิ่นก็บอกว่าให้เอาแต่ตัวเลขไปเว้าเอาโลดว่าซั่น มันก็ดีเด้เนาะ
ก็ดีอยู่ดอกเพิ่นอาจสิมีอิหยังเนาะเพิ่นเลยบ่อยากให้
แมน
บอกสถานที่
แมน
เป็นตัวเลขที่งวดที่ผ่านมานี่ได้ยินว่าทั้งหมู่บ้าน ถือ94กับ14แม่นบ่น่ะ
แมนแมน
ฮือฮากันคักเนาะ แต่เพิ่นก็บ่อยากให้ไปทายถ้ำคือว่าล่ะ
แมน
เพิ่นก็มีแต่บอกว่า ให้เอาไป เว้าได้
แมน เพิ่นให้เอาไปเว้าได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอกว่าเอามาแต่ไส นะ
พวกเจ้าได้ตัวเลขแล้วสิไปซื้อก็ไปซื้อสิเอาไปลง
แมน
YouTube ก็เอาไป
เดี๋ยวไปลงสิเอาไปบอก FC เพิ่นก็บ่ว่า แต่ว่าอย่าถามถึงที่มา
เพราะว่าน้าก็ได้ถามเพิ่นอยู่เนาะว่าน้าให้ YouTube เข้ามาถ่ายได้บ่
แมน แมน
เพิ่นก็เลยบ่ให้ไปบ่อนุญาตมันสิวุ่นวายเพิ่นว่าบ่
แมน
แต่ก็คือเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้เลขถูกเนาะเลขสิมาจั่งใดก็สร้าง ว่าแต่มันถูก เฮากับเบิ่ง
ขอให้มันเข้านะเลขนะ
แม่ เนาะ
แมนบ่ต้องถามถึงที่มาดอก ขอให้มันเข้า ก็สิหามาฝาก FC คือเก่า
นี่เนาะค่ะแม่นางพารวยนะคะ
ถูกสามตัวแห้งดี
เพิ่นบอกมาก็เห็นเอ้างวด สองงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าก็ถือก็เลยเฮาก็อยากไปถ่ายให้ FC ได้เบิ่งนำเนาะน่ะ
แมน
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่อนุญาต
แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาต
คันเพิ่นบ่อนุญาตเฮาก็บ่อยากไปอันนี้เพิ่นแต่ว่าก็เลย
อ๋อ
น้าก็เลยเป็นคนเพราะว่าแอดบ่ได้ไปมีแต่น้านะคะช่องแม่นางพารวยไป
บ่อยากเพิ่นบ่อยากให้คนไปรบกวนเพิ่น
คันไปหลายมันสิเป็นวุ่นวายเพิ่นสิบ่สงบสิบ่นิ่งเนาะ
แม น แมน
เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้แต่แม่นางพารวยนี่คันอยากได้ตัวเลขนี่ให้มาเอา
อืม อืม
เอาไปแล้วไปเว้าเอา
แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปทายเพิ่น มันก็ดี
ดีดอกเฮาก็สิได้เรื่อยๆเนาะ
เฮาได้แม่นแม่
แล้วเพิ่นก็สิมีสมาธิสิสงบจังซี่
นเฮาก็ เพิ่นปล่อยออกมาเฮาก็ไปเอามาเว้า
เนาะว่าแต่มันถูก
แม่นเฮาก็ไปเอามา แบ่งปันจังซี่ล่ะ
เดี๋ยว ค่ะค่ะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะค่ะเสียงรถไถมามันเสียงดังนะคะ เอาค่ะท่านผู้ชมกลับมาแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เสียงรถนะคะเสียงรถไถมันเสียงดังเนาะค่ะแอด ก็เลยหยุดพักก่อนนะคะวันนี้ก็มาต่อเลยเนาะค่ะ ก็คือตัวเลขนะคะตัวเลขเป็นเลขลับเลขมีที่มานี่บอกง่ายๆคือเพิ่นจะให้แต่ตัวเลขคัน เลขออกมาปุ๊บจะไปเอาตัวเลขก็คือ ไปเอามาแล้วนะคะแม่นางพารวยเพิ่นก็จะ
มันโทรบ่ได้
เอามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะสิมาบอกให้ FC นะคะ ได้ หูนำเนาะค่ะว่าเพิ่นให้เลขตัวใดมา
ได้มาเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะให้เฮาทุกงวด จะให้เรื่อยๆ
ส่วนสิเข้าบ่เข้าเพิ่นก็บ่รู้เนาะ
แต่ว่าเพิ่น แม่นเพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็บ่ว่ามั่นใจละงวดนี้เพิ่นก็บ่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ถูก
แต่ตามที่นั่นมันผันถูกมาสองงวดติดแล้วมันบ่
แม่น
งวดที่ผ่านมานี่มันผันเข้าบนล่าง
แม่น
คนก็บ่ทันได้รู้หลายดอกแม่นบ่น่ะ
บ่
เพราะว่า
เพราะว่าคนก็ไปเห่อสำนักอื่นอยู่
เรื่องหม้องนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ คือเว้าง่ายๆเพิ่นบ่ได้เปิดให้ YouTube เข้าไปว่าเถอะ
แม่น
แต่ก็บ่เป็นหยังบัดนี้ก็คือให้ตามให้รอตามนะทางแม่นางพารวยนะคะแล้วก็แอดเนาะค่ะก็สิมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะคันเลขเข้าเนาะค่ะ
ถ้าเบิ่งว่างวดนี้มันจะเข้าบ่ เรียกมันก็บ่หลายคู่หลายหางดอก
เนาะมันก็น่าลงทุนเนาะอ่ะน่า
แม่น ลงทุนอยู่
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งนะ นี่เพิ่นก็เขียนให้มาเลย
เบิ่งเอาเด้อ FC มักกะจัดขัดกะพาน
ถือนิ่งๆไว้โลด
จับไว้ซื่อๆโลดยับ
เออเอาไว้นั่นล่ะนะ
ลงไปอีก เออ ยังไกลกว่าเก่า
ไก่เอาเข้าไปอีกจับกล้อง นี่เนาะค่ะตัวเลขเพิ่นให้มา3โตเม็ดเดียว425แอดก็มาแยกให้ เพิ่นเขียนให้หน้ามาแค่425กับ25เนาะ
แม่น
ที่เพิ่นเอาให้แล้วก็ล่าง73กับ57แต่บัดนี้แอดก็เลยมาแยกให้นะคะ
สับให้
425นี่ก็มาตัดให้42 45แต่ว่าบ่ได้กลับ FC ก็ไปกลับเอง นะคะ นี่บ่หลายโตนะคะกับบ่
แต่ว่าตามมาเบิ่งกับเขาหลายสำนักอยู่
ไปตรงกับหลายหม่องอยู่
แม่น ตรงกับหลายสำนักอยู่
ฝากซื้อไว้เลยเด้อค่ะก่อนมันสิอั้นก่อนสิหาซื้อบ่ได้
มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่
ที่8
วันที่8แล้ว ไปหาหยิบจับใบรถเด้อ FC เอ้ย หามันเข่าเลขท้ายสามตัวเนาะ
ก็บ่แน่นะคะ อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้
อืม
425แอดก็แยกให้42 45 25ท่านผู้ชมกับกลับน้ำเด้อค่ะ4224 4554 2552ล่างมี2หางเท่านั้นนะคะ มี73กับ57เนาะค่ะก็ให้กลับไว้น้ำโลดเนาะค่ะ เพราะว่าเลขมันบ่หลายโต นะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะ ให้กำลังใจช่องของแม่นางพารวยเพิ่นก็มีช่องคือกันเนาะค่ะ แล้วก็
ฝากกดติดตามในเด้อค่ะเด้อฝากเนี่ยฝากตัวเนี่ยค่ะแม่นางพารวยค่ะ
ค่ะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ซอยกันนะคะ เดี๋ยวตัวเลขนะคะ
ยังอยู่สี่คนนี่ล่ะ
กันมีอีหยังเพิ่มอีก
ยังสี่คนกับพาน
อ๋ออีก4คนกับพานมาสั่นเพิ่นว่า
อืม
ผ่านผู้ติดตาม
ผ่านผู้ติดตามนะคะ
ผู้ติดตาม
เขาให้
เดี๋ยวมีตัวเลขดีๆมากกะสิ
หนึ่ง
มาบอกผ่านคือเก่า
แต่ว่าอีกหม่องหนึงได้ยินงวดที่ผ่านมาได้ยินอยู่ดินะ
จ้ะ
ได้ยินว่าเพิ่นให้มา4คู่บ่ ได้มาแต่ทางกรุงเทพแม่นบ่
แมน แมนเลขมาตั้งคุณล่ะ
ทางกรุงเทพเพิ่นบอกว่ามาแต่ซ้ำทางนี้เพราะว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่
แต่ว่า
แมน
กรุงเทพว่าซั่น
อืม ได้มากกับบ่ได้กลับคือกันน้องหัน94บ่ได้กลับเลย
เฮ็ด แต่เป็นหยังน่าว่าสิซื้อค่ะคือบ่ซื้อบัดนี้
ไปซื้อตัวอื่น
บ่ชอบมักบ่ชอบเลขติดสี่
โอ้เพราะว่าเลข 4มันมายาก
เพราะว่าเลขมันแมนออกง่ายก็เลยบ่ซื้อ
ก็เลยบ่ซื้อบัดนี้น้าอายสิไปเอานำเพิ่นอีกว่าซั่น <laughs> ก็ว่าเป็นหยังไปถามเพิ่นเพื่อเพิ่นนี่เอ้าบ่เฮามันเฮาบ่ได้ซื้อจักสิว่าจั่งใดเนาะ
แมน แมนถ้าเพิ่นแบ่งปันเนาะ
ดวงเฮานี่ล่ะดวง
คันเพิ่นแบ่งปันมาก็สิมาฝาก FC คือเก่าหั่นล่ะ
แต่ว่าน่าจับตามองอีก เป็
แมน
นแรงที่น่าจับตามอง เพราะว่าน่าเราเว้าสู่แอดฟังอยู่
ไม่เอาฮอดตัวเลขคุณต้องมาโชว์ให้เบิ่ง
กันละเอามาให้เบิ่งแต่ว่าก็บ่ ได้สนใจอีหลีล่ะเนาะ
เพราะว่าเขาถือกมาโอ้ยมันบ่ดอยงวดเนาะเฮาก็เลยว่าเอามาเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
เพราะว่าก็
อันละลักเขาอีหลีแบบที่นี่
บัดนี้เพิ่นได้มานี่เพิ่นสิได้มาช่วงใด
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าน่ายังบ่ทันได้ไปถามเพิ่นเบิ่ง
บ่ทันได้ไปหาเพิ่น แต่ว่าก็ไปอยู่เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้าน
เพราะ ก็เพิ่นก็ต้องรอลูกเพิ่นคือกันเนาะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นก็อยู่บ้านนำกันเนี่ยบ้านเดียวกันกับแอดนี่ล่ะค่ะแต่ว่าลูกของเพิ่นนะคะไปทำงานอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
ต้องรอ ลูกเพิ่นก็สิส่งตัวเลขมาให้น้าก็สิไปถาม แนวทางเพิ่นต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวรอติดตามต่อเนาะค่ะ
บางหันเอามาก็เอามาแบ่งปันหมู่อยู่เพิ่นกับแนมคือกันเพิ่นกับบ่ซื้อคือกัน
เพราะว่าเอามาเที่ยแรกแต่เพิ่นน่ะแหงเว้าผู้เอามาน่ะเพิ่นแหงเว้าคัก
แม่น ผู้
ว่าถือกเพราะว่าเพิ่น
เอามาเพิ่นก็ว่ามันถูกแต่ว่ามาฮอดเฮามันสิเป็นจังใดเท่านั้นล่ะเพิ่นก็ว่าคือกัน
แต่ว่ามันก็ถืออีหลี
มันกันบัดนี้มันก็เลยเข้าอีหลีเข้าโดยบ่ได้กลับเลย
ตรงๆสี่หาง
แม่นสี่หาง
สี่หางตรงๆบ่ได้กลับก็ถือว่า
แม่น
ต้องตาม
มี 07โอ้มี04
นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่นางพารวยเนาะค่ะที่มา ได้ตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ FC เนาะค่ะทางช่องมนตการพารวยจี๊ดพารวยและแม่นางพารวยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสุขๆมันมา
ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะเลขมีที่มานะคะ ที่ แม่นางพารวยนะคะ เพิ่นเอามานำเสนอนะคะ เอามาแบ่งปัน FC เนาะค่ะก็มี425 42 45 52นะคะแล้วก็ล่างนะคะล่างกับ2หางค่ะ73แล้วก็57นะคะ ค่ะสำหรับผู้ใดมักกระจัดคัดกระพานเด้อค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะคะในการสนับสนุนหวยรัฐบาลนะคะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจนะจ๊ะคนละ1ไลค์1แชร์ ฝากช่องจี๊ดพารวยแม่นางพารวยน้ำแน่เด้อค่ะ ท้ายคลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองค่ะร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆปังๆเด้อค่ะในวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ